ครับสวัสดีครับผมหมอเย็นนะครับจาก Yen Talk Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพา มาแนะนำนะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์ basic พื้นฐานนะครับสำหรับ ยูทูบเบอร์หรือ content creator นะครับหน้าใหม่นะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีการแข่งขันกันสูงมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Reel Short อะไรต่างๆเนี่ยนะทำให้การทำ Content Content หนึ่งเพื่อให้น่าสนใจเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งเรื่องของภาพเสียงเนาะที่ดึงดูดนะคนมาดูนะครับแน่นอนครับความสำคัญของ Content เนี่ยอันดับแรกก็เป็นเรื่องของเนื้อหานะครับตัวนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูว่าถนัดแนวไหนนะ รองลงมาคือพวกอุปกรณ์ประกอบต่างๆนะครับ แน่นอนก็ต้องมีอุปกรณ์เขาเรียกอะไรทำภาพแน่นอนก็คือกล้องหรือว่ามือถือก็แล้วแต่นะครับปัจจุบันก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มด้วยมือถือกันเนาะสำหรับน้องๆหรือเพื่อนที่จะเริ่มต้นทำ Content ใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีมือถือกันนะครับ วันนี้นะครับก็ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ basic นะสำหรับประกอบกับมือถือเพื่อทำ Content ให้ได้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับเพราะถ้าเพื่อนหรือน้องๆเนี่ยเอามือถือไปถ่ายอย่างเดียวอย่างเงี้ยบางทีทั้งสั่นทั้งคุณภาพไม่ดีภาพออกมาไม่ดีนะครับหรือแม้กระทั่งคุณภาพเสียงไม่ดีเนี่ยมันทำให้คลิปเราไม่น่าดูคนเข้ามาดูก็อาจจะไม่อยากดูคลิปอะไรวะอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์สักนิดนึงอัปเกรดนิดนึงเพื่อให้ Content เราน่าสนใจมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ ยอดวิวเราอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนถ้า อนาคตเนี่ยจะอัปเกรดเป็นกล้องนะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าตัวทำ Content ที่ดีที่สุดนะครับคือกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ หก Mark ทู ที่ผมถ่ายตรงนี้หรือตัว อาร์ ห้าสิบ นะตัวนี้ที่ใช้ในการถ่าย insert เป็นกล้องสองอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าโอเคแหละสำหรับมือใหม่หรืออาจจะเป็นน้องๆม.ปลายเนี่ยหรือว่าเพิ่งจบใหม่คงไม่มีเงินไปซื้อกล้องแบบหลายๆหมื่นนะครับเพราะนั้นมือถือนี่แหละเป็นตัวช่วยชั้นดีนะครับแต่ละผมจะมาแนะนำตัวช่วยเพิ่มเติมไปอีกนะทำให้ Content เราดูดีขึ้นนะครับอันแรกคือเวลาเราถ่าย Content เนี่ยถ้าเราใช้มือถือแนะนำให้ถ่ายในที่ที่มีแสงเยอะๆนะครับอย่าถ่ายในที่แสงน้อยเพราะว่าพอถ่ายที่แสงน้อยแล้วเนี่ยมันทำให้ภาพมันออกมาไม่ดีน้อยเยอะแล้วก็คุณภาพมันไม่ค่อยดีนะต้องใช้มือถือจะดีกว่าต้องใช้กล้องถ่ายรูปจะดีกว่านะครับมันแนะนำให้ทำ Content ในที่ส่องสว่างไว้ดีกว่านะอันที่สองคือตัวที่ทำให้ภาพนิ่งขึ้นนะครับก็คือเจ้า gimbal ตัวนี้นี่เองนะครับตัวนี้เป็น gimbal สำหรับมือถือนะครับอย่างผมเนี่ยใช้ตัวยี่ห้อของ Moza Mini นะครับ ซึ่งก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ gimbal มือถือเนี่ยไป search หาดูได้ในแอปช้อปปิ้งออนไลน์มีเยอะมากแต่ราคาไม่ถึงพันจนกระทั่งถึงหลายพันก็มีนะครับผมแนะนำตัวนี้ Moza Mini ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับราคาพันไปปลายเท่านั้นเองนะครับซึ่งซื้อช่วงลดราคาเนี่ยราคาแบบพันไม่ถึง สองพัน นะครับ ตัวนี้มันดีตรงที่มันเล็กมันเบาแล้วก็สามารถติดมือถือได้ได้ง่ายพอเพื่อนมี gimbal แล้วเนี่ยมันทำให้การถ่าย Content ของเพื่อนเนี่ยมันดูโปรใช้คำว่าดูโปรมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูนะ เห็นไหมฮะพอเรามี gimbal แล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะโยกมือไปทางไหนเนี่ยมือถือมันก็จะอยู่นิ่งๆตลอดเวลาเลยนะครับไม่ส่ายไปส่ายมาหน้าเวียนหัวนะครับเพราะนั้น ซื้อ gimbal มาดีกว่านะครับถ้าจะทำ Content จริงจังนะมาติดมือถือเลยไม่ว่าจะเป็นจะมา vlog ตัวเองก็ดีหรือจะถ่ายอื่นก็ดีเนี่ยทำให้ไม่ดูไม่เวียนหัวนะครับแล้วก็ทำให้กล้องมันนิ่งด้วยภาพก็ดูดีขึ้นนะครับ ทีนี้พอเรามีระบบภาพแล้วเนี่ย นิ่งขึ้นแล้วเนี่ยอันหนึ่งที่สำคัญนะสำหรับการทำ Content คือเรื่องของระบบเสียงถูกไหมฮะถ้าใช้เสียงจากมือถือที่อาจจะดังบ้างเบาบ้างหรือถ้าเราไปสัมภาษณ์ใครแล้วเนี่ยเราไม่มีไมค์เงี้ยมันก็ ยื่นมือถือไปก็ไม่ได้นะเพราะนั้นอันที่สองที่แนะนำเลยสำหรับมือใหม่คือเรื่องของไมค์นะครับ ไมค์ติดมือถือเช่นเดียวกันถ้าเพื่อนไป search ดูเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับแต่ผมอยากแนะนำตัวที่ตัวนี้นะตัวนี้เป็นของ Ulanzi นะครับจริงๆมีหลายยี่ห้อนะครับที่เอาเป็นลักษณะนี้ก็คือเป็นตัวไมค์ที่สำหรับเสียบตูดได้นะอย่างนี้นะครับ มีรูตรงนี้ ยู เอส บี ซี เอาไว้เสียบก้นกับมือถือได้นะครับเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะ จริงๆมันมีแบบ Lightning เสียบ iPhone ก็ได้นะครับอย่างนี้เป็นเสียบสำหรับเสียบ Android นะครับปัจจุบัน Android เป็น ยู เอส บี ซี กันเกือบหมดแล้วแหละนะครับหรือถึงไม่ใช่ตัวนี้ก็มีหัวแปลงให้เนาะ ตัวนี้ดีตรงที่เราเสียบปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็เอาไมค์นะที่มีอยู่ในตัวเนี้ย อ่าอย่างนี้นะครับ มาหนีบปกเสื้อได้เลยนะครับปุ๊บก็เป็นไมค์เลยแล้วก็คุณภาพเสียงก็ขึ้นอยู่กับราคาของมันนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงดีกว่าไมค์ติดมือถือแน่นอน แถมเนี่ยในกล่องที่มันมีแบบสองชิ้นเนี่ยมันสามารถเอาไปติดกับเพื่อนได้หรือคู่สนทนาได้เผื่อจะทำสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะง่ายมากเลยนะครับดีกว่าติดดีกว่าใช้ไมค์ติดกับมือถือนะครับตัวนี้อย่าง Ulanzi ตัวนี้ผมซื้อมานี่ก็ราคาก็พันกว่าบาทนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ไม่แพงนะครับแต่ถ้าเพื่อนไป search ดูเนี่ยบางทีมันไมค์อย่างประเภทนี้อย่างตัว Saramonic ตัวนี้เนี่ยราคาตั้ง แปดพัน กว่าบาทซึ่งมันแพงเกินไปนะ จริงๆผมก็แนะนำว่าซื้อตัวนี้ดีกว่าเริ่มต้นอ่ะไม่ต้องมาใช้ตัวนี้หรอกตัวนี้เป็นไมค์อาจจะเป็นระดับโปรขึ้นมาหน่อยใช้สำหรับ กล้องนะครับใช้สำหรับกล้องถ่ายรูปจะดีกว่านะครับจะใช้งานง่ายกว่าเพราะมันต้องมีหัวแปลงถ้าจะใช้กับมือถือเนี่ยต้องมีหัวแปลงหัวเปิงอะไรเงี้ยซึ่งมันทีมันวุ่นวายกับการใช้งานนะใช้อย่างเงี้ยง่าย สบายที่สุดแล้วนะครับก็ลองหามาใช้ดูนะครับ แค่นี้ก็ได้คลิปที่มีคุณภาพทั้งภาพและก็เสียงที่ที่ดีแล้วนะครับภาพก็ มีตัว gimbal ทำให้นิ่งขึ้นนะครับ ไมค์ก็ใช้ไมค์ตัวนี้ทำให้เสียงมันดีขึ้นนะครับ สองอย่างนี้แล้วบวกกับ Content ที่ดีๆเนี่ยก็ทำให้คลิปเราดีขึ้นแล้วผมเองก็มีช่องหลักซึ่งผ่านมาหมดแล้วนะครับลองผิดลองถูกใช้ตั้งแต่มือถือธรรมดาง่อยๆไปกระทั่งใช้ไมค์จนตอนนี้ก็อัปเกรดเป็นกล้องแล้วเพราะนั้นผ่านประสบการณ์มาระดับหนึ่งนะก็จะได้แนะนำสำหรับน้องๆหรือเพื่อนมือใหม่ที่กำลังจะสร้าง Content เนี่ยจะได้ไม่ต้องแบบลองผิดลองถูกนะครับก็จะเห็นว่า ผมเนี่ยจะรีวิวหรือว่าจะมาแนะนำของที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ต่อๆไปเนี่ยผมก็จะมาพูด เจาะลงไปในของที่ราคาไม่ค่อยแพงเพราะว่า เข้าใจสำหรับ content creator หน้าใหม่นะคงไม่มีตังค์เยอะไปซื้อกล้องราคาแพงนะครับไปซื้ออุปกรณ์ประกอบกล้องราคาแพงซึ่งถ้าเราดูรีวิวตามช่องกล้องต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีแต่ของราคาแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไมค์ก็ แปดพัน ขาตั้งกล้องก็เป็นหมื่นอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันแพงแพงแต่ละอย่างที่เขาแนะนำนะ เป็นแบรนด์แล้วก็ราคาแพงทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ผมนี่แหละจะมาแนะนำของราคาถูกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดี คือถูกและดีมันคงไม่มีนะครับ เรียกว่าถูกแล้วใช้งานคุ้มค่าดีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนเริ่มมีงบประมาณมีรายได้ ก็อาจจะอัพขึ้นไปในของที่ราคาแพงขึ้นนี่ก็ตามสะดวกเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับน้องๆนะครับเพื่อนๆที่จะลองทำ YouTube นะครับหน้าใหม่ดูว่า มีอุปกรณ์อะไร basic พื้นฐานบ้างนะครับ แล้วก็ควรทำยังไงบ้าง ซึ่งในคลิปต่อๆไปนะครับ กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์อะไรกันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อผมจะมาแนะนำมารีวิวมาบอกกล่าวแล้วกันใช้คำว่าบอกกล่าวแล้วกันเนาะสำหรับอุปกรณ์ การทำ Content ที่แบบราคาไม่แพงนะครับ คุ้มค่านะครับ ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ